ช่วงนี้ช่างกำลังรื้อซุ้มประตูลง หลังจากทำงานก่อสร้างเสร็จเรียบร้อย กำลังรื้อ ก็จะอำลาพาจากช่างบอก สำหรับประตูทางเข้าซุ้มประตูโขงก็กำลังรื้อไม้ออก อีกไม่นานแค่อึดใจเดียวก็จะเสร็จแล้ว ช่างกำลังรื้อทำความสะอาดออก นี่เป็นทางทิศตะวันตก เป็นร่างทิศตะวันตก
บิดออกบ่ได้บ่พี่
บ่ได้ เอาดีดจับคนนั้นก็ไม้งัดออก
ประธานบ่ห้องนี่แย่ง
ฮะ บ่ได้ฮ้องนะ ลูกน้องเจ้าพุ่นฮ้อง ฉลองประตูโขงจังมาเด้อ ช่างเด้อ หามีบุญจังเบิ่งมื้อฉลองจังค่อยมา มื้อฉลองจังค่อยมา ฉลองประตูโขงจังค่อยมา
เพิ่นจะงานฉลองนั่นบ่ครับ
ฮะ
เพิ่นจะงานฉลองนั่นบ่ บ่หางานนำนี่
งานจังได๋ล่ะ หม่องใดเขาก็มีแต่โควิด หม่องใดเขาก็ยุติโควิด โควิดอยู่นี่ โควิด ผู้ใดจะบริจาคสร้างนั่นสร้างนี่ ช่วงนี้ก็มีแต่ว่าหยุดโควิดก่อน โควิด 19
หยุด
โรคภัยไข้เจ็บมาแฮง ช่วงนี้ก็ต้องหยุดซะก่อน ช่างก็อย่าสิเอากำไรหลาย เอาพอไปพอมานี่ล่ะ บางนี้มันอยากบิดรถแฮงๆ แน่เลย เป็นจังได ตาเนี่ยมึงอยู่บอกลาถืกไม้เขาเลยหั่นน่ะ มันจะไปบิดแฮงเลยได้รถ ช่วงนี้ก็ออกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็สวยสดงดงาม ช่างกำลังรื้อไม้ออก
เพราะว่ามันไปส่งไม้นั่น ส่งไม้
ไม้นี่เฮ็ดจั่งใดไม้นี่ เจ้าแก่เมือบ่ บ่
เหยียบมือ
จับจังไหนจับเอา
แสดงเหยียบ น้ำ